คิดว่าน่าจะเลือกประมาณ สองชั่วโมง
ไม่ถึง
เดินเล่นมือถืออ่ะคอยดูเหอะไม่ดูทาง ไม่ได้เขานะผมเอง ปิดจมูกก่อน เดี๋ยวนะนาง วันนี้มาซื้อของ ไปลงทะเลนะครับ คิดว่าน่าจะเลือกประมาณ สองชั่วโมง
ไม่ถึง
ระหว่างที่ น้ำตาลเลือกนะครับผมก็มาดูของผมบ้างโอ้โหนี่โคตรสวยเลย เอาไว้ไปลงทะเลแล้วก็ เอาไปถ่ายดูปลากับพระอาทิตย์นั่นน่ะ นี่ชอบอันนี้เหรอ
ใช่ ที่จริงชอบสีนี้แต่ว่า
โอ้
ตัวเล็ก
อันนี้บิลลาบองนะครับ อันนี้เป็น สำหรับดำน้ำใช่ไหม
ใช
เว่ทสูทครึ่งท่อน
ถูกต้อง ปัวปัวไปเลย
อืม
แต่หนาวนะเดี๋ยว
<laughs> ก็ต้องใส่ท่อนล่างด้วย สองท่อนแยกกัน
อยากได้สีนี้แต่ว่าแบบมีแต่เบอร์เล็กอะ
อ๋อ เรียบร้อย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เป็นไงบ้างคะ
สวยไหมใบนี้
เป็นไงคะเนี่ย ฮะ <laughs> เดี๋ยวได้ไปกี่ตัวละ
เยอะ อยากขอพี่ไผ่เพิ่มอีกสักสามหมื่น
ฮะ ใส่อีกนาน
นี่ใบนี้สวย